อย่าลืมขยายหน้าจอมือถือเพื่อที่จะได้เห็นรายละเอียดสินค้ามากขึ้นนะคะ อัปเดตรุ่นขายดีกับรุ่นนี้เลยค่ะ แฮร์พีชเสริมผมบาง ผมแท้ 100% ตัวนี้นะคะจะเป็นงานทอมือนะคะ บนแผ่น PU Silk นะคะ เสมือนหนังศีรษะจริงแบบนี้เลยนะคะ เป็นงานทอเต็มแผ่นงานแบบนี้เลย นี่นะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมขนาดความกว้างนะคะ 10 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ลึกจะอยู่ที่ 13 เซนติเมตรนะคะ ความยาวของผมนะคะ ตัวนี้นะคะ ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ 35 เซนติเมตรนะคะ วัดจากกลางแผ่นงานแบบนี้เลยค่ะ ปลายของเขาจะเป็นปลายแบบซอยสไลด์นะคะ นี่ เดี๋ยวบี้จะมาลองใส่แผ่นงานรุ่นนี้ให้ดูนะคะ ว่าใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงค่ะ แบบนี้เลย นี่นะคะ ระวังไปบริเวณรอยแสกของเราได้เลยนะคะ ตัวนี้แผ่นจะค่อนข้างกว้าง สามารถที่จะเปลี่ยนรอยแสกได้นะคะ แล้วก็ปกปิดได้ ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย นะคะ พอประมาณนี้เสร็จปุ๊บนะคะ เราทำการหวีจัดทรงนะคะ สำหรับใครที่ซื้อไปแล้วเป็นคนผมสั้นแบบบีนะคะ สามารถไปตัดแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ ส่วนใครที่เป็นคนที่ผมยาวก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ รุ่นนี้เป็นงานผมแท้ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะย้อมทำสีหนีบตรงม้วนลอนนะคะ ให้เข้ากับผมจริงของเราได้เลยค่ะ บริเวณด้านบนเห็นไหมคะ จะค่อนข้างที่จะเนียนมากๆเลยนะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนแสกนะคะ แบบนี้ได้เลย เห็นไหมเนียนมากๆ เสมือนผมที่ออกมาจากหนังศีรษะของเราแบบนี้เลย นะคะ แบบนี้นะคะ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้านะคะ สามารถทักมาที่ LINE @iamwigs ได้เลยค่ะ